ใจรั่วก็คือโรคที่ลิ้นหัวใจปิดไม่สนิท นะครับ เมื่อลิ้นหัวใจปิดไม่สนิท มันจะมีเลือดไหลกลับมาสู่ห้องหัวใจ นะครับ อันนี้เราก็เรียกว่าลิ้นหัวใจรั่ว โดยปกติแล้วลิ้นหัวใจของคนเราเนี่ยมันมีสี่ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีแผ่นปิดเปิดเนี่ยไม่เท่ากัน บางตำแหน่งเนี่ยก็จะมีสองแผ่น บางตำแหน่งก็จะมีสามแผ่น เมื่อไหร่ก็ตามที่แผ่นที่มันปิดลงมาหากันแล้วมันไม่สนิทเลือดที่บีบตัวออกจากหัวใจห้องนั้นผ่านลิ้นนั้นออกไป มันก็จะสามารถไหลย้อนกลับเข้ามาในหัวใจห้องนั้นได้ อันนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็นลิ้นหัวใจรั่วครับ สาเหตุอันดับแรกเนี่ยก็คือความพิการตั้งแต่กำเนิด ก็คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ลิ้นหัวใจเนี่ยมันอาจจะเป็นร่อง หรือว่าเป็นรูอยู่ สาเหตุอันที่สองก็คือโรคที่เราได้ยินกันก็คือโรครูมาติก โรครูมาติกเนี่ยมันจะทำให้ ตัวลิ้นหัวใจเนี่ยหนาตัวแล้วก็งอ แล้วก็อาจจะทำให้สายยึดลิ้นเนี่ยสั้นลง และมีแคลเซียมไปเกาะไปพอก ลิ้นเวลามันปิดมันก็เลยจะปิดไม่สนิท อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่สอง สาเหตุที่สามเนี่ยก็คือเนื่องจากความเสื่อม ถ้ามันเสื่อมลงไอ้สายยึดลิ้น ที่มันเคยยึดลิ้นพอดีพอดีมันหย่อนมันยานออก เพราะฉะนั้นเวลาปิดเนี่ยมันก็เลยปิดไม่สนิท เวลาปิดไม่สนิทมันก็รั่ว หรือในบางรายนะครับ ลิ้นสายยึดลิ้นมันขาด นะครับ เมื่อสายยึดลิ้นมันขาดมันไม่มีสายยึดลิ้น เวลามันปิดเข้าหากัน มันก็ไม่สามารถปิดเข้าหากันได้ มันก็จะเปิดเผยออก ลิ้นมันก็รั่ว อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันที่สาม สาเหตุอันที่สี่ก็เนื่องจากการติดเชื้อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ แล้วไอ้การติดเชื้อนั้นเป็นก้อนเป็นปมอยู่ที่ปลายลิ้นหัวใจ มันก็จะทำให้แผ่นของลิ้นหัวใจเวลาปิดเข้าหากันไม่สนิท หรือในบางรายไอ้การอักเสบนี้ไปทำให้สายยึดลิ้นขาด นะครับ มันก็ทำให้เกิดลิ้นหัวใจรั่วได้ นอกจากนั้นนะครับ โรค เส้นเลือดหัวใจตีบ เวลามีเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ย มันจะทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจได้ ถ้า การขาดเลือดไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สายยึดลิ้นขาด เป็นสาเหตุที่ทำให้บริเวณกล้ามเนื้อของหัวใจตรงบริเวณที่ขาดเลือดไปเลี้ยงทำงานได้น้อยกว่าปกติ มันก็ไม่สามารถ ดึงดึงแผ่นลิ้นให้ขึ้นมาปิดตามปกติได้ ก็ทำให้เกิด โรคลิ้นหัวใจรั่วได้ครับ ลิ้นหัวใจรั่วก็เริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเป็นแรกๆนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการเหนื่อย แล้วก็จะเหนื่อยมากขึ้น บางคนเวลาออกกำลังกายวิ่งนะครับ ซึ่งเคยวิ่งได้ ห้า กิโล ทุกวันก็อาจจะลดลงเหลือ สาม กิโล สอง กิโล หรือ หนึ่ง กิโล โรคลิ้นหัวใจรั่วอันนี้มักจะเกิดร่วมกับ หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ เพราะฉะนั้นบางคนก็จะมาด้วยอาการใจสั่น แล้วก็ถ้าเป็นมากๆขึ้นนะครับ นอกจากเหนื่อยง่ายแล้ว นอนราบอาจจะนอนราบไม่ได้ เพราะมีน้ำท่วมปอด มักจะมีขาบวม หรือแขนบวม หรือหนังตาบวมได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของโรคลิ้นหัวใจรั่วที่เกิดขึ้น